ไอ้เรื่องนี้ผมเคยพูดไว้หลายแห่งแล้วไปอ่านดูว่ามันเป็นเรื่อง ของพระเจ้า หรือธรรมชาติ ก็แล้วแต่จะเรียกมันเป็นค่าจ้าง พระเจ้าหรือธรรมชาติกำลังเขาจ้างคนให้รับจ้าง เลี้ยงบุตรมีบุตรเลี้ยงบุตร เพราะมันทำมีแต่เรื่องมีบุตรไอ้คนไม่เอาแน่ แต่เขาต้องให้ค่าจ้างคือความอร่อยในการสืบพันธุ์ ไอ้คนมันก็รับค่าจ้างหรือว่ากินเหยื่ออะไรก็ตามมันก็ยอมทำแล้วมันก็ยอมมีบุตรทนลำบากเรื่องมีบุตร ไอ้เรื่องมีบุตรนี่ทางศาสนาหรือว่ามาตรฐานคริสเตียนก็ถือว่าเรื่องบาป ต่อไปนี้แกจะต้องลำบากเพราะการมีบุตร รับรู้เรื่องมีบุตรมีอะไรขึ้นมา มีมนุษย์ไม่ต้องการส่วนมีบุตรแต่ต้องการในรถต้องการสืบพันธุ์ มันเป็นคนโกหก มันก็หาทางออก อย่างเลวทรามของมันนะคือการคุมกำเนิดทางกายทางวัตถุ ซึ่งไม่เท่าไรก็จะทำลายศีลธรรมแหลกละเอียดไปหมด ในโลกนี้ นั่นคุณ ควรจะพยายามทำความเข้าใจดีๆว่า เครื่องมือ มันก็มีทั้งทางกายทางจิตทางวิญญาณ ในเมื่อปัญหาหรือว่าความทุกข์มันก็มีทั้งทางกายทางจิตทางวิญญาณ ทั้งเครื่องมือที่จะแก้มันก็ต้องมีทั้งทางกายทางจิตทางวิญญาณ นั้นถ้าเรา อยากจะไม่เป็นคนโง่ที่มากเกินไป ก็ควรจะรู้เรื่องสามเรื่องนี้ ถ้ารู้แต่เรื่องเดียวเรื่องปากเรื่องท้องเรื่องเนื้อเรื่องหนังก็คือคนโง่ที่โง่เกินไป ในโลกนี้ ทำโลกนี้ให้ยุ่ง เพราะคำว่าโรงละครหรือโรงหนังทางวิญญาณอะไรของเรานี่มันมีความมุ่งหมายอย่างนี้ แม้ว่ามันยังทำไม่ได้เสร็จตามโครงการมันก็มีความมุ่งหมายอย่างนี้ ที่จะแก้ปัญหาต่างๆโดยทางที่สูง โดยการตัดรากตัดต้นตอ ในทางสูงในทางลึกคือทางวิญญาณ แล้วปัญหาทางจิตทางกายมันก็หมดไปเอง บางคนชอบเลี้ยงปลาเล่นนกเขาเล่นบอลอะไรจนไม่เคยไปยุ่งกับลูกกับเมียเราคิดดู จนเมียไม่ชอบ เมียโกรธว่าไปรักของนั้นมากกว่าเมียก็ยังมีอยู่ แล้วก็มีอยู่คนหนึ่ง ที่รู้จักกับผมดีผมเล็กๆนี่เขาเคยให้ผมเสมอนกเขาบ้างปลากัดบ้าง เขาหลงเรื่องนี้จนไม่มีเมีย จนไม่ต้องมีเมียแปลกไหม ก็ได้ยินว่าเมื่อ เมื่อแก่มากเลยเมื่อแก่มากอะไรจน จนนึก มันไม่มีเวลา ไม่มีเวลาพอแล้ว แล้วเขาจะเคยไปทำอะไรกับ ผู้หญิงจนมีลูก ลับๆนั้นทีหนึ่งแล้วเมื่อก่อนนี้เสร็จแล้วเขาไม่ชอบ เขามาหลงเรื่องปลากัด เรื่องเรื่องนกเขา number หนึ่งเรื่องปลากัด number สองเรื่องไก่เรื่องอะไรบ้าง แกคุ้นเคยโยมโยมผู้ชายของผมก็ ชอบปลากัดเขา เลี้ยงดูเลี้ยงเล่นเล่นนี่ บางทีก็เลี้ยงนกเขาบ้าง นิดนิดหน่อย มันเป็นเรื่อง ระบายไอ้ความ บัดกลุ่มหรือไอ้ความอะไรที่มันจะมีจากความรู้สึกทางเพศทางอะไรมาก ทั้งถ้าเราอย่าไปติเตียนเขาไอ้เรื่องคนที่เขาหลงไอ้เรื่องอย่างนี้ มันกระเดียดไปในทางจิตทางวิญญาณบ้างกันโดยปริยาย อย่างที่เคยพูดให้ฟังเรื่องภูมิทั้งสี่กามาวจรภูมิรูปาวจรภูมิอะไรนี้ คุณที่มันหลงวัตถุที่ไม่เกี่ยวกับกามมากกว่ากามเนี่ยต้องต้องถือว่าเขามีจิตใจสูง ขยับจากกามาวจรภูมิ มาสู่รูปาวจรภูมิก็ได้ มันไม่มีทางจะวัดอย่างอื่น หรือว่าถ้าคนบางคนมันหลงวิชาความรู้ จนลืมลูกลืมเมีย นักศึกษาค้นคว้าวิทยาศาสตร์บ้าวิชาจนลืมลูกลืมเมียมันก็ควรจะจัดเขาไว้ในพวกอรูปาวจรภูมิ ไม่ใช่กามาวจรภูมิ เหมือนคนทั่วไป มันให้แน่ใจว่าเรื่องทางจิตมันมีอยู่เรื่องทางวิญญาณมันมีอยู่ ไม่ใช่มีแต่เรื่องทางกายเหมือนไอ้พวกวัตถุนิยม ล้วนๆเท่านั้นมันรู้แต่เรื่องทางวัตถุทางเนื้อหนังอย่างเดียว ไม่แต่มันมีสติปัญญาวิเศษวิโสมันก็รู้แต่เรื่องวัตถุอย่างเดียว มันน่าขันไหม ที่มันเป็นคนฉลาดมากแต่มันรู้แต่เรื่องทางวัตถุอย่างเดียวเพราะมันเมามันเมาไม่ไม่ลืมหูลืมตามันเมาไม่สางมันไม่ เชงเง้อมองไปทางไหนเสียเลย มันจึงไม่รู้เรื่องโรงหนังทางวิญญาณเรื่องละครทางวิญญาณว่ามีความหมายว่าอย่างไง ทีนี้มันก็มาถึงเรื่องสำคัญคือเรื่องทางวัตถุนี่ ไอ้กายกับวัตถุนี่มันเรื่องเดียวกัน นี่คือเรื่องวินาศของโลกโลกกำลังวินาศไปทุกทีทุกทีเพราะเรื่องทางวัตถุ ยิ่งก้าวหน้าทางวัตถุเท่าไหร่มันยิ่งเห็นแก่ตัวมากเท่านั้น ยิ่งเห็นแก่ตัวมากเท่าไหร่มันยิ่งทำผิดทำเลวทำชั่วส่วนตัวก็มากแก่ผู้อื่นก็มาก ขึ้นเท่านั้น นี่ไอ้ไอ้โลกมันก็ยังมีคำว่าดีอยู่ เพราะเขาก็พยายามจะหาความหมายของคำว่าดีเอามาใส่ให้กับสิ่งสกปรกลามกอนาจารเหล่านี้ พวกฝรั่งเขาก็มีระเบียบนิยมความเป็นสุภาพบุรุษหรือคนดีกันมามากอะไรนี้มันก็เสื่อมสลายไปสลายไปจนต้องเปลี่ยนความหมายคำเหล่านั้น เพียงแต่ว่าอย่าไปเกะกะระรานใครนี่มันไม่พอ เพราะถ้าตัวมันไปหลง ทางวัตถุแล้วมันบังคับตัวไว้ไม่ได้ละที่มันจะต้องไปเกะกะระรานผู้อื่น เดี๋ยวนี้มันก็หลงวัตถุกันอย่างไม่ลืมหูลืมตา ทำสิ่งที่ไม่ต้องทำนี่มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น และสิ่งนั้นไม่ใช่ว่าไม่ไม่ควรจะทำทำแล้วเป็นอันตรายด้วย คือการกินการอยู่ที่เรียกว่าอยู่ดีกินดีที่เขาขยายไปนี่ ไม่ต้องทำไม่ควรทำแล้วแล้วเป็นอันตรายด้วย คุณอ่านดูไอ้โฆษณาตามหน้าหนังสือพิมพ์เรื่องกินเรื่องอยู่เรื่องโรงแรมเรื่องอะไร มันล้วนแต่เรื่องไม่ต้องทำนะ ถ้าทำเขามันต้องใช้เงินมากแล้วเงินนี่มาจากไหน มันก็ต้องรีดต้องขูดต้องดูดต้องอะไรกันมาจากที่อื่นซึ่งล้วนเธอเพิ่มความยุ่งยากขึ้นในโลกนี้ ไอ้วัตถุนิยมชนิดนี้มันเป็นต้นตอของ สิ่งที่เรียกว่านายทุน นายทุนต้องการมีเงินมากๆไม่ใช่เพื่อประโยชน์อะไรเพื่อประโยชน์ทางวัตถุความสุขทางวัตถุแก่ตัวแก่ครอบครัวแก่อะไรก็ตาม มันมากเข้าไว้ แล้วใช้อิทธิพลนี้บังคับผู้อื่นได้ ไอ้วัตถุนิยมนี่เป็นเหตุให้เกิดนายทุน คนมีปัญญาสามารถมันก็ชนะมันก็มีเงินมากมีอะไรมาก ไอ้คนไม่มีสติปัญญาหรือไม่มีโอกาสมันก็จนมันก็เกิดไอ้พวกที่เรียกว่าจนกรรมาชีพขึ้นมา